การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อโลก ในขณะที่ดาวเคราะห์โลกกำลังเคลื่อนตัวไปตามเส้นเวลาของคลื่นรังสีแกมมา ไปถึงสิ้นปีปฏิทิน สองพันยี่สิบ กองเรือรบขนาดใหญ่ด้วยความเมตตาของกองกำลังแสงสว่าง ที่เทียบท่าจอดอยู่ในระบบสุริยะของโลก ก็ได้รับคำสั่งผ่านสัญญาณไฟเขียวเพื่อเริ่มปฏิบัติการขั้นสุดท้ายในการยกระดับมิติของโลก การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างแสงสว่างและความมืด เพื่อเข้ามาเป็นผู้ดูแลของดาวเคราะห์โลก กองกำลังหน่วยรบพิเศษของแสงสว่าง ได้ยืนยันชัยชนะอย่างท่วมท้น เหนือกองกำลังของเหล่าดราโกเนียน ที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ช่องว่างของดวงจันทร์ และเส้นทางแห่งพลังงานที่เข้ามานั้น ชัดเจนแล้วว่าสำหรับโลกที่จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่มิติที่ห้า ซึ่งชาวพียเดียนได้แจ้งให้สมาชิกพันธมิตรของโลก ให้ทราบว่าระบบควบคุมโลกเสมือนจริงในมิติที่สาม ตั้งแต่โบราณกาลที่คอยควบคุมสิ่งมีชีวิตบนโลกมานานนับพันปี กำลังจะล่มสลายโดยสิ้นเชิงในขณะนี้ เสมือนโดมิโนที่ล้มลงแบบต่อเนื่อง พวกเราจะได้เห็นสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่สัปดาห์จากนี้ ตามข้อมูลใหม่ที่ได้รับจากพันธมิตรของโลก มีการขยายตัวของ ดี เอ็น เอ จำนวนมาก ได้เกิดขึ้นท่ามกลางเหล่าสิ่งมีชีวิตบนโลก ในช่วงเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมา และจะดำเนินไปแบบนี้ต่อไปอีกสองเดือนข้างหน้า การขยายตัวของ ดี เอ็น เอ นี้จะเป็นที่สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกในปัจจุบันเป็นผลบวกอย่างไรก็ตาม ก็จะส่งผลที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก ต่อจิตสำนึกของมนุษย์โลก และจะทำให้มนุษยชาติได้ตื่นรู้เร็วขึ้น ชาวพียเดียนได้กล่าวว่าเป็นการก้าวกระโดดของจิตสำนึกมวลรวมขึ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งโลก อย่างกระทันหัน สิ่งนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของช่วงเวลาของการก้าวกระโดดสู่มิติที่สูงขึ้นของโลก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ประตูแห่งดวงดาวอันงดงามจะเปิดขึ้นสู่สวงสวรรค์ ซึ่งถือเป็นรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ของราศีกุม เป็นวันที่หนึ่งของสัตยุค คือยุคทองของมนุษยชาติ ท่ามกลางแสงสว่างที่เจิดจ้า จบสิ้นสุดกลียุคที่วุ่นวายของมิติที่ทึบตัน ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ตามเวลาสากล ในวันเหมายัน คือวันที่มีกลางวันสั้นที่สุดทางซีกโลกเหนือ เข้าสู่ยุคใหม่แห่งแสงสว่างที่รอคอยมานาน ในที่สุดก็จะถึงรุ่งอรุณแห่งโลกใหม่ในมิติที่ห้า จะถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ มีปรากฏการณ์ในรอบ ยี่สิบ ปี ที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์มีการเรียงตัวกันครั้งใหญ่ ที่ตรงกับวันสุริยคติที่สำคัญที่สุดของปี ซึ่งเป็นวันอารยัน ในเดือนธันวาคม ที่พระอาทิตย์อยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตรของโลกมากที่สุด ในช่วงเวลานั้นบนเส้นเวลาของรังสีแกมมาของโลก มวลกระแสพลังงานของความถี่อันทรงพลังมหาศาล จากดวงอาทิตย์ศูนย์กลางจักรวาล จะเริ่มไหลเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์โลก แสงสว่างแบบนี้ไม่ได้สาดส่องให้ปรากฏบนพื้นผิวโลก นับตั้งแต่สมัยของยุคแอตแลนติส ในทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุดได้แสดงให้เห็นว่าความถี่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ในระดับของมิติที่ห้านี้ เส้นแสงของรังสีแกมมาจะทำการปรับเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมใหม่ให้มีลำดับที่ซับซ้อนมากขึ้นในทันที เมื่อดวงตาภายในตาที่สามได้มีการเปิดออก พร้อมที่จะมองเห็น พวกคุณจะสามารถมองเห็นกระบวนการของการเลื่อนระดับขึ้นอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติที่กำลังใกล้เข้ามาในทุกๆด้าน และก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นบนโลก มนุษยชาติกำลังจะได้สัมผัสกับวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดดด้านจิตสำนึก และทุกๆสิ่งจากทุกมุมของจักรวาลมาที่นี่ เพื่อที่พวกคุณได้อยู่ในที่นั่งแถวหน้า เพื่อเป็นสักขีพยานในการเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ห้าอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลานี้ เคยมีศาสดาพยากรณ์และผู้ที่มีวิสัยทัศน์หลายคนได้เคยพูดถึงว่า มนุษยชาติจะต้องใช้เวลาอันแสนยาวนานในการเลื่อนระดับจากยุคของความมืดมนแห่งจักรวาลไปสู่ยุคทองใหม่ของโลกใบนี้ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้อยู่ทันได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมาก เกินกว่าที่คำพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า ด้วยความรักอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน จากภาพถ่ายคือกองเรืออวกาศของพียเดียน บันทึกได้ที่阿拉สกาในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ